สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิมารีวิวเห็ดเชื่อมหัวบัวหลวงเด้อค่ะเด้อคันภาษาบ้านสาวเจ้ยก็เอิ้นหัวบัวโป่งเนาะค่ะเนาะนี่ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ล้างน้ำเด้อค่ะเด้อสาวเจ้ยก็สิเฮ็ดสูตรที่สาวเจ้ยเรียนมาเด้อค่ะเด้อเรียนมาจาก YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องเทน้ำใส่ให้ท่วมแล้วก็น้ำตาลทรายใส่เลยตาลทรายแดงเฮ็ดเชื่อมบ่แม่นเฮ็ดเอ่อบ่แม่นเฮ็ดแก้ร้อนใน ถ้าเฮ็ดแก้ร้อนในก็สิใส่น้ำตาลน้อยๆน้ำหลายๆก็ตั้งไฟไว้เคี่ยวไว้ไปเรื่อยๆบ่ได้เอาถิ่มเด้อค่ะเด้อหามาก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดยากอยู่
อืม
มาทีหลัง
อืมมันกำลัง
อันนี้ไปให้หมอหน่อย
อืมมาหน่อยหม้อใหญ่กินได้กินอิ่มเลย
สิกินได้บ่ล่ะ ตะโดยตะโดยกินจักถ้วย
กินถ้วยหนึ่ง
เด้
ถ้วยหนึ่งพูดพูดเลย
ยังคือกินเร็วแท้พอล้างถ้วยเขาเดียวเจ้ากินแล้วล่ะ
กินเร็วอ่ะบ่เร็วจะได้มันคำเลยบ่ได้ปอนหน่อยซ้ำนี้ยิ้มเลยก็โดนถือมันเลย
ก็ของพิเศษ ตัวน้อยแต่อู้ตัวนี้หาหมูได้กระเดือดล่ะเริ่มแดงจะคอยเติมน้ำตาลส่วนที่เหลือไป
หัว
อ่าแมงอีนูน
ลางหัวมันก็หักมา
เออหาเอาไปยังดอกก็น้ำหยวกกันเอาเป่าก็หยวกก็ได้ตัดออกสองขางเป็นหูละ
ต้มต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ เกือบบกละเอาน้ำตาลส่วนที่เหลือใส่ลงไป น้ำตาลหนึ่งกิโลอืมเทลงไปเลยทับที่ขอบคนสำหรับคนมาความหวานจะสิแหละพี่น้อง แตกแล้วเลยพ่อค่ะมันเลยมันเดือดเลย โอ้กำลังแตก เกลือยีบหนึ่ง ว่าจะแม่นรสหลายถือใจขี้พ่นสวดคักเลยเนาะถอดไม่อีนู่นอืมใบเตยใบประกูด โอ้ โอ้อืมโอ้หนวกหูดิพ่อตีลงไป เบิ่งตัวนี้เบิ่งอย่าน้ำมันผงใส่จนว่า กินข้าวปุ้นรอบสองเลยเด้อค่ะ พี่น้องโจนมาได้ใช้ผ้าขาสั่นใส่ใส่กินเลย อันก็แบ่งกันบางหนึงหนูก็บัวก็มากินน้องก้ายก็มากิน ลูกเต่าเดาได้ยายๆก็แบ่งไปให้หลาน คุณวีก็เพิ่มแล้วเพิ่มอีกอาจะจะให้ยายจะไม่กล้าซีมีกินนู่นเด้อบัดนี้เอา แซ่บบ่มื้อนี้บ่ได้กินข้าวร่วมกันเด้อค่ะ
อืม
เด้อลมพายุมาตึงตึงตึงล่ะสิมาบ่น้อฝนก็กินข้าวปุ่นแล้วก็แล้วไผแล้วมันหาว่าบ่มีแอว
แซ่บแซ่บนะ อืมไม่หรอก
อีเอื้อเออโอ้อะ
มามากินกันมา
เบิ่งแล้วเจอสิซีมแหน่จังนี้จังหน่อย
อืม เฮวิตอืมบอกแซ่บแซ่บไปไหนเนี่ยเอง
บ่บ่บ่แซ่บแซ่บ
อืมไปไหนเนี่ยจะเขาไปกล
อุ้ยพอแล้วค่ะกินจังซี่เบิ่งพอเก็บกินหัวมันใช้ได้ อืมน้องสิชิมให้เบิ่งซื่อๆหนึ่งกระดากดำกับมาชิม
มันไหม
อืมสิชิมให้เบิ่งมันกินนู่น
มันอยู่
กินกับปูแล้วต้องมาถ้าชิมหวานเด้อเพราะว่าบ่ต้องกินข้าวบ่ต้องกินก็ได้เอออิ่มแล้วก็แล้วก็ลองเชื่อมเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวซื้อกะทิมาห้วยซะเจ้าซิม
บ่ อีบ่
เจ้าซิมคำหนึ่งกับพ่อ
เออ
นั่นแหละ
อืมอย่ามาแหลกหรอกพี่น้องเอ้ยพ่อกัน
หยังมาแล้วอ่ะกูกีบ่
บ่บ่แหลกอืมอย่ามากักคอ
อ้าวข่อยยำให้แล้วบ่
อืมแซ่บดีเนาะแซ่บดีแม่มันมันดีแม่แตนนะ
อืมมันเลยเนาะ
เอาตัวบีด
มื้ออื่นไปกลใหม่
ไหน หลากินน้ำแหน่
เอาเอาละ
ฟักไปทางไหนมั้ง
อิหยังหืมมาตูเอาข่อยฮะ
กินกับใบมะกรูดน้ำ
นะกรอบบ่เอ้ยกรอบเพื่อใหม่
อะไรอย่างแห้งเลยล่ะ
เอ้าให้ตาท่องจงไว้ในยัง
โอ้ย
โอ้นั่นเด้อยู่ในถ้วยหน่อย
บ่มี
กินไปโหลดตาทองมากินดอก
บาดจี
บา
อืม
บ้า
นี่มาคนคนในรักกว่าหมู
กินไปโหลดเว้ยมืออื่นไปกดใหม่อยู่
อืมบ่ก็แล้วเอาไปง่วงไว้
อีพ่อว่าหันขัวจงไว้ถ้ากูในเด้อ
อืม
อืม
บอกว่าบ่กินสาวแม่
อีพ่อบอกผมนะ
อืม
พ่อเฮ้ยขึ้นมาประกวดพ่อ
มันก็แถวยำมันก็ตีแล้ว
จุจีตัวเดียวนี่มันน่าสงสัยเลยเนาะมันอยู่น้ำโคโขกไหม
อืมแม่
มันน่าสงสัยอยู่น้ำโขกอื้อจงไหวหายจะโดย
โอ้มันจงกูจีจีจีแต่ด้วย
บอ
เฮ็ดบาปเล่าแต่ว่า
เด้อกินข้าว
บอ แต่หอยเดือหอย อันนี้เรายังกินเพราะว่า
อืม
โอ้ยบักหอยเดือ
คือบ่ไปกล
แซ่บ
เพราะว่าคือบ่ไปกลหอยเนี่ยหอยหอยหยัง
น้อยยังอยู่บ่ไหน
จักเดะ
หอยกาบนะ
หอยเดือ
บักหอยเดือมันต้องไป
อืม
ก้นขุดหน้าหนาว มันสิเข้าไง
บ่
เขาเฉยเลย
เข้าไงเข้าหู้หู้ละสิบโต
นะมันอยู่น้ำปลานะ
บางหู้เป็นสิบโตยี่สิบโต
ก้นใช้ใหญ่อะ ก้นใช้ใหญ่อะ
แถวเฮามันอาจจะมี
แล้วหามันมี
ผมเห็นว่าเจ้ากินแถวอุบลแถวใดเขาเจ้าไปขุดเอาน้ำแถวตีนภูจั่งซี้นะ
ใครคิดจะสีจะบ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำแถวตีนภู
พอแล้วจงบัดเทอนี้อ่ะกินให้นะ
เรื่องมันเหมือนเลย เอ้ยตายแต่ละกูเขาเดียวเมียเขาเดียวผัว
เอออันหน่อยมันถือใจหัวหรอโอ้ยคุณเด้เบิ่งปูนหลายมาแล้ว ตกบ่
มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อผล
แต่ล่มมาจบเลย
กูบอกให้มึงบาปหรอกเอากูบอกโทษลบ <laughs> มาหน่อย
ใกล้สิได้ที่แล้วเชื่อมบักยมก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องสาวเจ้ยเคยเฮ็ดอยู่ของเชื่อมๆแต่บ่ค่อยมักปานใดเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน ของหวานกะทิส่ำนี้ก็เสี่ยงเบาหวานความดันล่ะ แต่ว่าสาวเจ้ยความดันต่ำไทยสุยางเมืองไทยมนก็อยู่ยีกินเขาวน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแชร์ไปให้อาณาดำก่อนบัดนี้เพื่ออาณาดำบ้านๆค่ะ โอ้กินเขาวก็อีนูนผู้เดียวแซ่บบ่
จ้ะ
อีนูนใช้รสดี
บางอันก็ขมแหน่
ขมตีมันอยู่ในกกกระเดา ของหวาน พร้อมแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้
กินกับปุ่นเลย
กินของกินของเป็ดแล้วก็มากินของหวานเด้อค่ะเด้อนี่
อืม
หัวบัวเชื่อมเด้อค่ะเด้อให้ลองชิมก่อนความจริงน้ำบ่ทันบก ดีปานใดดอกเพราะว่า คุณยายเราสิไปหาอาบน้ำพักผ่อนโยกกระซอนขึ้นยาย
อืม
อืมบ่ให้กินหลายดอกมัน อันนี้กะทิเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งอ้าวอ้าวซีม
อ๋ออืม
ซีมเบิ่งเบิ่งให้เจนี่บ่
เจ้าเย็นให้ยัง
สิไม่คำเดียว
เช้าเย็นให้หยังจากเช้าฮ้อนให้หยังเป็นจั่งใด
อืม แซ่บแซ่บแซ่บอร่อย
เหนียวนุ่มบ่
เหนียวนุ่มอืม
เช้าเย็นหรือยัง
อืม
เช้าเช้า
เช้าฮ้อนให้หยัง
เจ้า
วัน
ไปตาท้องกันเราก็ไปหาอาบน้ำท่านี่เพราะว่ามื้อนี้กินที่เขาวเฮือนไผเฮือนมันเด้อค่ะเด้อ
อืม รสชาติคือมันเลย
เนาะ
เพราะว่ายายจะไม่กล้าก็บ่กินข้าวแลง
แม่น
อืม
กินข้าวปุ้นอิ่มไปแล้ว
อืม
ตาโดยก็เอาไปให้หมอหน่อยนำข้าวปุ้น
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อ้าวสิใส่อีกอ้าว
มันหวานโพด
พวกมากะทิ
หมอนั่นพะวืบพะวาบเกี่ยมๆอ่าอ่าอ่านั่นกินหวานบ่นั่น
มามามากินกับแม่ด้วยกินกับแม่อ่ะ
กินกิน
มันลองชิมเมืองคำหนึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
อืมอืมอืม
เป็นจั่งใดล่ะขี้พ่นสวด
ว่ายัง
ถ่ายแบบแบบบ่หาอันนี้ถ่ายอันนี้ดอก
หวานเปรี้ยวๆ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บอีหลี
ขึ้นเหรอจ้ะเออนะ
หัวบัว
เวลาไปซื้อเพิ่นนี่แพงแพง
อืม หัวหัวบัวเชื่อมฝีมือสาวเจ้ยเด้อค่ะ
เป็นจังไง แซ่บบ่
เด้อนั่นแสบติดใจเอาเอาอีกก็ได้เดี๋ยวจะน้อยไปให้
เฮ็ดกินเองนี่
พ่อพ่อ
ตาโท
เด็กไทยทุกคน
พ่อให้ร้านกิน
อืมประเทศนี้ก็สิ
เจ้าแล้ว
แยกย้ายตักแบ่งกันแล้วก็สิไปหาผักผ่อนอาบน้ำหาผักผ่อนเด้อค่ะ
อืม
เด้อก็สิจบคลิป
กินหลายกับบดีมันหวาน
เดี๋ยวก็ยานี่ให้มันอันนี้ก่อน
แม่ไม่กิน
ก็สิขอจบคลิป เชื่อมหัวบัวหลวงไว้เพียงแค่นี้นะคะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
บอเอาไว้ก่อนนะปงไว้ก่อน
อย่าลืมกดตะไคร่น้ำจ้าสู้เยี่ยม
ชู อืม
ของ
สวัสดีครับติล่ะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ